อ่าสวัสดีค่ะคลิปนี้นะมาอีกด้านหนึ่งของภูมะเขือนะฮะด้านที่เราคุ้นตาแล้วก็ฮิต popular มากที่สุดนะฮะก็คือบริเวณฮะกระเช้านะของทหารเขมรเมื่อก่อนนะที่เอาไว้ขนเสบียงแล้วก็ขนทหารขึ้นมานะฮะ สร้างบันดุงบันไดขึ้นมาเนี่ยนะเราก็ได้ทำลายเรียบร้อยไปแล้วนะทลายลงไปอยู่ข้างล่างนะส่วนกระเช้าเนี่ยนะยังเก็บไว้อยู่นะกะไว้เป็นอนุสรณ์ฮะส่วนไหนที่เป็นของทหารเขมรนะเราเคลียร์พื้นที่แล้วนะอันไหนที่ทุบทิ้งเราก็ทุบนะแต่อันไหนที่จะเป็นประโยชน์ฮะเช่นอาคารที่พักนะฮะ ศาลานั่งทำงานเราก็ไม่ได้ทุบทำลายนะไว้ใช้ประโยชน์ต่อนะฮะแล้วบนนี้เนี่ยนะก็ล้อมรั้วลวดหนามไว้หมดแล้วนะแล้วก็มีการก่อกำแพงเตี้ยๆขึ้นมาด้วยนะ
เขาก็ยืนกันแหละตรงเนี้ย
นี่นะเป็นแผนที่ภูมิประเทศนะอ่ะอันนี้น้องแมวส้มนะฮะเฝ้าอยู่กระเช้าเนี่ยทุกวันเลยนะ นี่นะมองไปข้างล่างนะก็จะมีพวกซากปรักหักพังนะ ที่เราได้ทำลายแล้วก็ไม่รู้จะขนไว้ไหนก็ทิ้งลงไปข้างล่างนี่แหละเพื่อเป็น ที่ป้องกันเวลาเขาปีนขึ้นมาด้วยนะคือปีนไม่ได้แล้วล่ะ
เขาก็ยืนกันแหละตรงเนี้ย
เพราะว่าเราอยู่บนนี้เนี่ยทหารเราเห็นหมดนะ ภูมะเขือถือว่าเป็นชัยภูมิสำคัญนะเพราะทำให้เราเห็นนะบริเวณ ปราสาทเขาพระวิหารแล้วก็พื้นที่ด้านล่างอย่างชัดเจนนะที่สำคัญฮะสวยและอากาศดีด้วย
อ่ะนะตอนนี้เราอยู่บนยอดภูมะเขือนะบริเวณนี้คุ้นๆกันไหมฮะนี่แหละนะตรงนี้ก็คือเนี่ยนะที่ฐานเขมรเคยขึ้นมายึดนะอยู่มานานกว่าสิบกว่าปีนะตอนนี้ทหารไทยเราเอาคืนได้เรียบร้อยแล้วนะแต่ยังมีซากปรักหักพังนะยังมีอ่าเรียกอะไรนะกระเช้าอยู่นะฮะแต่ทุกอย่างเนี่ยร่วงลงไปหมดแล้วนะมองไปทางนู้นนะก็จะเป็นอ่าปราสาทเขาพระวิหารนะฮะ โอ้โหนี่นะชัยภูมิดีมากนะนี่มองไปข้างล่างเนี่ยนี่เขตเขมรนะเขมรต่ำเนี่ยนะ เห็นหมดเลยนะถนนอยู่นี่อยู่นี่ ลากไปนู่นนะพรานยาวนู่น พรานหินแปดก้อนอะไรนู่นนะเห็นว่าข้างล่างเขาก็กำลังขยับขยับอยู่นะแต่ว่า ไม่น่าจะได้มีโอกาสขึ้นมานะเพราะว่าผู้พันแจ็คนะได้ประกาศแล้วนะว่า เราได้ยึดภูมะเขือซึ่งเป็นดินแดนประเทศไทยคืนและเราจะไม่มีวันยอมให้ใครมายึดคืนหรือแม้แต่ขึ้นมากล้ำกลายนะอันนี้ก็ต้องขอบคุณนะทหารทุกคนนะที่ได้เสียสละเลือดเนื้อชีวิตนะรวมถึงขาในห่วงที่ผ่านมาด้วยในการรักษาอธิปไตยเอาแผ่นดินไทยคืนมาให้เรานะฮะ ขอบคุณ พี่ขอบคุณทหารนะฮะ เยี่ยม แต่ไปยึดตรงนู้นต่อ ถ้าอนาคตนะอนาคตมีนะ กวาดให้หมดเลยนะที่มันที่เขาขึ้นมาบนเขาอะสันปันน้ำอะเขมรน่ะเป็นเขมรต่ำต้องอยู่ข้างล่างธรรมชาติเขาแบ่งให้เรียบร้อยแล้ว ไม่ใช่พยายามปีนขึ้นมาเนี่ยสร้างบันไดสร้างกระชงกระเช้า นะ แผ่นดินของเราย่อมเป็นของเราอยู่ดี จบ
อยากเคมมาก ไหนไหนขอจับมือนักรบหน่อยดิโอ้โห
นิ่มไหม นิ่มหรือแข็ง
เฮ้ยโอ้โหสากดีมากเลย
โอ้ใช้ได้
นี่นักรบต้องอย่างนี้แหละ มือต้องอย่างนี้ ขอบคุณนะ
อ๋อแต่ว่าน้อยใจ
ขอบคุณขอบคุณนะ โอ้โหโอ้นี่มือนิ่มกว่านิดหน่อย โอ้ นี่นี่โอ้โห ได้ได้ขอบคุณขึ้นมานี่ โอ้โห นี่ไง ถ้ามาวิ่งเทรลก็อาจจะเมื่อยนิดนึงตรงนี้ อันนี้ อันนี้พลเอกทรงวิทย์หนุนภักดีตอนเป็นผู้บัญชาการทหารสูงสุดตั้งชื่อไว้นะถนนนักรบไทย นี่นะได้เขียนชื่อไว้ด้วยภูมะเขือประเทศไทยเมื่อ ยี่สิบเอ็ด กันยายนที่ผ่านมา
ครับไม้ ไม้หินที่วัดครับ
นี่นะฮะ
ทับได้ไง
มันหัก
อ๋อมันหักอุ้ย
มันกระดูกหักเลยดิ
อ้าว เหมือนพี่เลยดิ
ไม่ใช่เหมือนกันเลยแล้วขาม่วง
เออเดี๋ยว
ก็ลดลงแล้ว
อันนี้ของเขมรเดิมนะโหมันก็สร้างแบบ ถาวรอ่ะ มันก็ยังว่าสิบกว่าปีอ่ะ
วิทยุมัน
ตรงที่เรายืนอยู่ณปัจจุบันเนี้ยก็คือบริเวณ ปลายยอดภูมะเขือนะครับที่เป็นที่ตั้งของ บันไดของฝ่ายตรงข้ามนะครับแล้วก็ กระเช้าของฝ่ายตรงข้ามที่ใช้ในการ เคลื่อนย้ายกำลัง สิ่งอุปกรณ์ขึ้นมาบริเวณภูมะเขือซึ่งปัจจุบันเนี่ยเราสามารถยึดได้เบ็ดเสร็จแล้วแล้วก็ได้ทำลาย ทั้งสะพานแล้วก็ ทั้งกระเช้าเนี่ยออกไปเรียบร้อยแล้วไม่สามารถเพิ่มเติมกำลังหรือขึ้นมาบนภูมะเขือได้นะครับและปัจจุบันเนี่ยกำลังของเราเนี่ยก็ได้วางกำลัง อยู่บนภูมะเขือได้อย่างเบ็ดเสร็จนะครับป้องกันการขึ้นมาของฝ่ายตรงข้าม ถ้ามองไปนะครับด้าน ซ้ายมือของผมนะครับบริเวณดังกล่าวเนี่ยคือพลานหินแปดก้อนพลานยาวก็เป็นพื้นที่ที่เราทำการ ยึดควบคุมได้แบบแบบเบ็ดเสร็จเหมือนกันนะครับ ช่องโนนอาวนะครับที่ ที่ที่อยู่ในภูมิประเทศตรงนี้ครับ แล้วก็ทางด้านขวานะครับก็คือปราสาทพระวิหารนะครับ ด้านข้างนะครับก็คือตามาเรียนะครับระยะทางทั้งหมดในส่วนของ พื้นที่ที่เรายึดภูมะเขือได้เนี่ยก็คืออย่างที่แจ้งไปก็คือยี่สิบห้าฐานนะครับ หนึ่งจุดสี่ ตาราง กิโลเมตรนะครับที่อยู่ในพื้นที่ตรงนี้ครับอันนี้อันนี้คือกระเช้าของฝ่ายตรงข้ามนะครับที่เขาใช้ลำเลียง สปขึ้นมาพื้นที่ภูมะเขือนะครับเราก็ได้ได้ทำลายไปเรียบร้อยแล้วครับก็ทำเป็นอนุสรณ์ให้กับ เผื่ออนาคตข้างหน้าพื้นที่ตรงนี้ก็อาจจะเป็นพื้นที่ที่พี่น้องประชาชนจะได้ขึ้นขึ้นมาดู เกียรติประวัติของพี่น้องทหารนะที่ที่ได้ร่วมกันปฏิบัติจน สามารถยึดครอบครองพื้นที่ตรงนี้ได้อย่างเบ็ดเสร็จครับอันนี้ข้อมูลที่ที่เท็จจริงเนี่ยก็คือเป็นการแทรกซึมเข้ามาลุกลุกลุกล้ำเข้ามาน่าจะช่วง ปีห้าหนึ่งนะครับแต่มีกำลังไม่เยอะครับในห้องนั้น คือปัจจุบันเนี่ยของเราเนี่ยได้เตรียมการในในทุกเรื่องนะครับทั้งในเรื่องของกำลังพลที่มีอยู่นะครับการสนับสนุนจากผู้บัญชาการเตรียมการในเรื่องของถนนการเตรียมการในเรื่องของการ การปฏิบัติยุทธวิธีต่างๆเราได้เตรียมการซักซ้อมไว้หมดแล้วครับในส่วนนี้ครับ
เห็นบนบนปราสาทของพระวิหารเนี่ยเขาเอาอาวุธยุทโธปกรณ์อะไรขึ้นมาบ้างเท่าที่เราส่องเห็นนะ
ที่ที่ที่ดูณปัจจุบันเนี่ยที่ที่เราสามารถตรวจการจาก
ค่ะ
ตรงนี้ได้ก็คือส่วนใหญ่จะเป็นลักษณะของการปรับปรุงที่มั่นแข็งแรงมากกว่า เรื่องอาวุธเนี่ยน่าจะเป็นอาวุธที่อยู่อันเดิมแต่ทำให้แข็งแรงเพิ่มมากขึ้นครับ
อ่า อ๋อพวกปืนคอปืนใหญ่
ครับครับก็ก็ก็ส่วนนั้นน่ะมันน่าจะจะมีอยู่แล้วแต่เขาทำให้แข็งแรงมากขึ้น
อืม อืม
เพราะว่าพื้นที่ภูมะเขือเนี่ยมันเป็นพื้นที่ยุทธศาสตร์ ที่เราอยู่ด้านบนเนี่ยสามารถมองเห็นพระวิหาร มองเห็นพื้นที่ด้านล่างห่างออกไปอีกสิบห้ากิโลเมตรซึ่งเป็นพื้นที่ตรวจการที่สำคัญในการปฏิบัติทั้งหมดเพราะว่าฝ่ายตรงข้ามถ้าเพิ่มเติมกำลังขึ้นมาก็คือเพิ่มเติมกำลังมาจากด้านล่างเราก็เราก็จะเห็นทั้งหมดนะครับ
ตรงนี้ที่เขาจะตัดถนนก็ช่วยตรงนี้ที่จริงมันช่วยได้มากในการลำเลียงอะไร
หมายถึงฝ่ายเราใช่ไหม
ฝ่ายเรา
เรื่องถนนเนี่ยมันเป็นเรื่องของการปฏิบัติเรื่องของการจัดทางการส่งกำลังบำรุงการเพิ่มเติมกำลังของเราเนี่ยถ้าถ้าถนน สามารถเคลื่อนย้ายได้สะดวกการปฏิบัติทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันก็รวดเร็วแล้วก็สนับสนุนขอบหน้าพื้นที่การรบได้ทั้งหมดครับ ของของเรื่องของการเจรจาเรื่องถอยไม่ถอยนี่ก็น่าจะเป็นของผู้บัญชาแต่ในส่วนของกำลังที่อยู่
อืม
ขอบหน้าพื้นที่การรบอย่างอย่างอย่าง อย่างกำลังที่อยู่ภูมะเขือเนี่ยหน้าที่เราคือรักษาอธิปไตยละยังไงก็ไม่ยอมให้พื้นที่ตรงนี้เป็นเป็นของฝ่ายตรงข้าม
อืม
ก็ขอยืนยันว่าในส่วนของ พื้นที่ภูมะเขือแล้วก็พื้นที่กองกำลังสุวรีที่ที่ที่มีทหารอยู่ณปัจจุบันเนี่ย กำลังทุกนายเนี่ยพร้อมที่จะปกป้องอธิปไตยรักษาอธิปไตยโดยเฉพาะพื้นที่ภูมะเขือเนี่ยจะไม่ยอมให้ ฝ่ายตรงข้าม ขึ้นมา ปฏิบัติขึ้นมายึดคืนเป็นอันขาด
อ่าแล้ววันนี้นะมื้อกลางวันนะเราก็ได้นั่งบนนะฮะโต๊ะแล้วก็เก้าอี้นะที่เขมรเขาทำเอาไว้นะไม่รู้ไปตัดไม้ที่ไหนในป่านี่นะไม้ทั้งต้นเลยนะทำไว้ให้นะเราได้นั่งกินข้าวนะฮะขอบคุณพี่เหมนะที่ทำโต๊ะไว้ให้เลยนะเนี่ยนะข้าวเราก็เป็นถาดหลุมนะฮะ มีส้มตำนะแกงไก่แล้วก็ข้าวเหนียวฝีมือฝีมือน้อง จาลาเบลลาลาเบลนะเชฟประจำภูมะเขือนะอร่อยทุกอย่างบรรยากาศดีเยี่ยมค่ะ
เออ นี่นี่ โอ้ ไม่ อ้าว นึกว่าเขาอาจจะตัดอยู่จากแถวนี้แหละ เนี่ยโต๊ะเขมรทำไว้นะ ขอบใจนะ ไอ้น้อง โอ้ย
เขาทำไม่ให้เราพี่เขาเผื่อไว้
นี่นะ อาหารกลางวันของเรานะ นี่นะ
เนี่ยเก้าอี้พี่เล็ก
นะอันนี้ อันนี้เป็นของเก่าที่เขมรเขาสร้างไว้นะ อันนี้เราก็เก็บไว้ใช้ประโยชน์นะ
อ่าวันนี้คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวไว้วันหลังจะมาเยี่ยมใหม่ค่ะขอบคุณมากๆ